อาจารย์ใหญ่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ใหญ่เฮ็ดหยังค่ะ
อ่า บูชา ธูปมาจากปู่อือลือค่ะ ก็เลย
อุ๊ย
อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งค่ะ ว่าปู่อือลือจะให้ตัวใด บูชามาแต่ขอกลางน้ำได้นี่ เพิ่นว่าให้ขอวันพระก็เลยมื้อนี้ขอพรวันพระเพิ่นว่าให้ขอพรวันพระ ก็มื้อนี้ก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่งว่า สิสมความมุ่งมั่นปรารถนาใจบ่ที่ อธิษฐานไว้
บอกไหม
อัน ไปเรือเล็กเนี่ย ไปขอวัดท่าไข่ วัดหลวงพ่อใหญ่ ว่าขอโชคขอลาภละขอเนาะกะลูกไปรถเลขละขึ้นมา สามห้าเก้าศูนย์ว่าซั่นอ้าวคือให้หลายตัวแท้ ก็เลยซื้อลอตเตอรี่เบิ่งไว้แล้วล่ะใบหนึ่งก็เลยไปปู่อือลือลองเบิ่ง ไปต่ออีกปู่อือลือ ไปปู่อือลือได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าแม่น สิมีโชคมีลาภนั่นให้ข้าน้อยได้เลข ตัวเดียวกัน ก็เลยไหว้แล้วแล้วก็เลยบวงสรวงหยังเดียวเรียบร้อย เพิ่นเลยบอกว่าให้ไปเสี่ยงโชคนำปู่นาคปกองค์ดำหันเด้อ แล้วมีไหเสี่ยงก็เลยคน เด็กน้อยคนนั้นเดินแล่นมา ไม่ต้องจับเดี๋ยวหนูจะจับให้เองเอากี่ตัวล่ะ จะเอากี่ตัวล่ะ เอาสองตัวครับ หนูเฉาก๊วยจะล้วงให้เอง เฉาก๊วยคนคนโจกเลยค่ะโจกไหลงไปก็กลับมาใส่มือไห ปึ้งออกมา เก้าศูนย์ อ่าฮ่าฮ่าจะเหลือหรือเก้าศูนย์ค่ะได้เก้าศูนย์
ถ้าเบิ่งใส่มือนี่บ่บัดนี้ ถ้าถ้าถ้าเบิ่งใส่ตอนนี้บ่นี่มาหรือยังคะ เอาเริ่มมาแล้ว
มาแล้วเห็นแล้วตัวแรก
ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งเลขหกตัวหัน
เบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งเอา
ดำหลายดำดำเด็กน้อยคนนั้นดำหลายหนูน่ะชื่ออะไรครับเฉาก๊วย อ๋อเป็นเด็กจังหวัดไหนเนี่ย ร้อยเอ็ดครับ แต่พ่อน่ะอยู่จังหวัดสุราษฎร์ครับ <laughs> ซื้อเสากล้วยบางหลังคือเอาเสากล้วยวะคือเอาคือบ่าวโอเลี้ยงแม่วะ <laughs> ดำคักดำเนี่ย <laughs> ผู้ล่วงไหได้ผู้ล่วงไหไห นี่ค่ะกำลังเสี่ยงโชค มาแล้วนะคะ ไปสามวัน
ไป
อันไป
ไปไหว้ปีใหม่บ่
เออไปไหว้ปีใหม่ไปไหว้แม่ ไปไหว้แม่กับไหว้พ่อ ก็เลยขอโชคนำเพราะว่ายายเป็นคนมักเลขเนาะ ว่าแม่เอ้ยขอโชคขอลาภแม่เด้อให้มีเงินมีทอง เลยเอาธูปแม่นะมาจุดมันละได้เก้าเก้าศูนย์
อืมเสากล้วยยังให้อีก
เออนั่นปู่อือลือปู่อือลือบ่เคยไปจักเทื่อเลยไปเสี่ยงโชคแต่ว่า
อืม
น้องเสากล้วยน่ะเป็นคนโจกไหไหนั่นน่ะ จะได้เก้าศูนย์เพ้อเลออยู่คือเก่า
ชนกันสามหม่องแล้วบ่
แมน
ที่เบิ่งหม่องที่สี่บ่นี่
ค่ะอันนี้ล่องล่องเบิงบาธูปที่ได้มานี่ มันจะขึ้นตัวใด ถ้าสิมาตัวใดก็ สิซื้อน้ำเพิ่นตัวนั้นล่ะ ขอโชคแล้วเนาะขอลาภแล้วเนาะ เพิ่นก็ต้องให้ลูกให้หลานแหล้ว ติดตาม บ่เคยไปจักเทื่อโว้ย เบิ่งน้ำมันนั่นจะมากวางมาใหญ่ได้ไปมีเกาะ เกาะกลางน้ำ มหัศจรรย์มากเลย
เธอว่าหัวเลขหยัง
คิดว่าตัวใหญ่ๆนี่บ่ศูนย์กับเก้าแล้ว
ตัวที่สอง
แม่น หัวใหญ่ใกล้ๆกันก็เลขหกก็บ่ได้ผิดกันเลยเด้หันปีนขึ้นปีนลงหรือเปล่า เดี๋ยวรอจัง ขึ้นมาแล้วนะคะตัวที่สอง เริ่มจะเห็นหัวแล้ว เลขเก้าแท้ๆนี่เลขเก้าเลขเก้าแท้ๆแล้วนี่
<laughs> เฮ้ยคือว่าจุดได้รอบเมื่อกี้นี่ติ
บ่ล่ะเพิ่นให้สิให้ตัวใดเพิ่นก็สิเหยียบไว้คือเก่านั่นล่ะ
แม่นบ่
แม่น
เหยียบไว้เด้อปู่ตะ
เอ้าขอเพิ่นล่ะเนาะ เดี๋ยวว่า แต่ว่าหลังที่ไปวัดมา ฝัน ว่าคนห้องคนว่ายายโอกตายข้อยก็เลยถามเขา
เออ
โอ้ไม่หยังคือมีขวดลงไปทางใต้เนาะบัดนี้มาเฮ็ดให้กันอุกอังแท้เนาะ ให้ออกตัวที่คนเขาบ่ซื้อนี่ล่ะติ
ได้มาแล้วค่ะ ครบสามตัวแล้วจ้า เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเอาค่ะ
จ้าเชิญค่ะ
เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เลขธูปปู่อือลือนะคะ ปู่อือลือนะคะ อ่า นี่คือสามตัวของเขานะคะ หกเก้าสามหรือหกเก้าแปดนะคะ เบิ่งเอานะคะ ตัวสุดท้ายเป็นเลขใดนะคะ ขอบคุณขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาว รัศมีวิถีบ้านๆนะแม่เด้อค่ะเด้อมือนี้สำหรับมือนี้ขอบคุณขอบคุณค่ะ แนวทางวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่จะถึงนี้นะคะเด้อขอให้โชคๆมันๆทุกท่านทุกคนค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ